สวัสดีค่ะพี่นัท
ค่ะคุณนา
ค่ะพี่นัทคะวันนี้ขอสองเคสค่ะ
ได้ว่ามา
ค่ะเคสแรกที่มีผู้มาดูบ้านนะคะแล้วเมื่อวันอาทิตย์วันนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันอันนี้นะควรจะติดต่อกับเขาไปยังไงบ้างคะ
ดูแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เขาให้คุณแม่
วันเดี๋ยวนะ วันที่ดูแล้ววันที่เดินแยกจากกันมันมีคำอะไรอยู่บ้าง
<laughs> มันไม่มีเลยค่ะวันที่ดูเขาบอกว่าขอมาดูรอบๆบริเวณโครงการ
อ่า
แล้วพอดีวันนั้นนานัดลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งก็เจ้าที่จะไปดูทรัพย์ก่อนก็เลยไม่ได้มาต้อนรับเขา
อืม
แล้วเขาก็เข้าไปในบ้านดูเองเลยค่ะ
อืม
หลังจากดูเสร็จเขาก็โทรก็มีการโทรคุยกันแล้วบอกว่าเขาก็บอกว่าเขาจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ดูก่อนนะก็เลยโทรกลับไปหาผู้ขายผู้ขายก็บอกว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่เขามาดูเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาก็มีการต่อราคาซึ่งทางผู้ขายก็บอกว่าให้มาคุยกับนาค่ะ อันนี้ก็อันเรื่องราคาไม่มีปัญหานาก็โทรไปคุยกับทางผู้มาดูลูกชายค่ะ
อืม อืม
ลูกชายก็บอกว่า นาก็บอกว่าเดี๋ยวนัดคุยกันว่าจะได้อธิบายเรื่องต่างๆอะไรรายละเอียดเนี้ยค่ะเขาก็บอกพอดีว่าเขาก็ดูแล้วพ่อแม่เขาก็ชอบเขาก็โอเคแต่เขาก็หาเรื่องตินิดนึงเรื่องของการซ่อมแซมบางส่วนซึ่งนาดูแล้วมันเล็กน้อย
อืม อืม อืม
เขาก็แล้วพอจะนัดเขาเมื่อเย็นวันนั้นบ่ายวันอาทิตย์เลยเขาก็บอกว่าพอดีเขาอยู่ไม่สะดวกอยู่ข้างนอกส่วนคุณพ่อแม่เขาก็ไปวัดก็ยังไม่สะดวก ก็เลยว่าอ๋อถ้าสะดวกงั้นเดี๋ยวนัดคุยพร้อมคุณแม่ดีกว่าเพราะคุณแม่ต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะเขาก็บอกว่าคุณแม่ก็จะคุยเรื่องของค่าใช้จ่ายในการโอนด้วย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่วันนี้เขาก็ยังไม่ได้ติดต่อมาค่ะ
โอเค วันนั้นเราพลาดเรื่องอะไรที่เราโทร
แล้ว วันนั้นที่เราพลาดก็คือเราไม่ได้พาเขาเป็นคนไปดู
โอเคอันนั้น
ดูทรัพย์ด้วย
ถือว่าเราก็ยังไม่ได้พลาดเพราะมันเหตุสุดวิสัย
ค่ะ
มันดูตรงกัน
ค่ะ
ค่ะแล้วอะไรที่เราโทรเข้าไปแล้วเราพลาด
น่าจะเป็นการที่ให้เขาติดต่อกลับมาแล้วเราไม่ได้กำหนดวัน
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
เพราะเรารออย่างเดียวเราไม่ได้เป็นคนที่บอกเขาว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นคนโทรไป
อ๋อก็มีการบอกว่าสะดวกเป็นวันพรุ่งนี้ไหมคะหรือวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้น เหมือนเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้วันนะคะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว นางก็เลยบอกว่าต้องควรจะนัดพร้อมกันนะคะกับคุณแม่ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าได้บอกไหมว่าจะมีนาจะติดต่อกลับไป
อืมแล้วทำไมต้องรอแม่เขาด้วยอ่ะ
เขาจะให้คุณแม่เป็นคนตัดสินใจอะค่ะ
เขาตัดสินใจไปแล้วไม่ใช่อ่ะ
ทางเขาบอกว่าเขาโอเคไม่ติดอะไรแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่คุณแม่เขา
แล้วพ่อแม่เขา
ใช่ค่ะ
เอาดูตรงนี้มันเรายกขึ้นมาเพื่อเป็นข้ออ้างหรือ เรายังเล่นมันไม่สุด
อืม
แล้วถ้าเราย้อนกลับไปได้เราจะทำอะไร
ย้อนกลับไปได้
ถ้าเราย้อนกลับไปได้เราจะทำอะไร
เราจะไปดูเราจะเป็นคนพาเขาไปดูทรัพย์ค่ะแล้วจะพยายามคุยให้จบ ปิดให้จบตรงนั้นเลย
ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปได้ เราจะพาเขาไปดูแล้วปิดให้จบแล้วถ้าเกิดว่า เราสามารถทำอะไรได้ต่อจากนั้นอีก
ยังไงคะ
เราสามารถก็คือวันนั้นอะเราพลาดเรื่องนี้ไปแล้ว
งง
ดังนั้นเราสามารถดำเนินการอะไรได้
ค่ะ
ในขณะที่ยังเหลืออยู่
การโทร การโทรคุยวันนั้นก็ยังไม่จบค่ะ
อืม
ก็ยังเหมือนปิดไม่ลง เพราะว่าจริงๆเขาก็บอกว่าชอบชอบหมดบรรยากาศได้ติดลงใกล้โรงเรียน
อืม อืม
เลขที่บ้านสวยฮวงจุ้ยดี
อืม
คิดได้
อืม
นั่นแหละค่ะ
อืม
ติดเรื่องคุณลูกเขาไม่ก็ไม่ตัดสินใจ
อืม จริงๆแล้วเนี่ย เขาโอเคแล้วล่ะ แต่มันยังไม่ take action หรือว่ายังไม่ตัดสินใจ
คุณลูกเหมือนยังไม่ตัดสินใจ
ยังไม่ตัดสินใจดังนั้นแล้วเรากังวลเรื่องอะไร
เราอยากจะทราบว่าเขาจะตัดสินใจยังไง <chuckles>
อ่ะแล้วเราควรทำยังไงอ่ะ
เราก็ควรโทรไปสอบถามเขา
อ่ะใช่ เราก็ควรถามเขาว่า
ค่ะ
ขออนุญาตถาม
ค่ะ
ขออนุญาตถามการตัดสินใจ ก็ตรงๆเลย
ค่ะ
ขออนุญาตถามการตัดสินใจ
ค่ะ
คุณลูกค้าติดประเด็นอะไรไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเขาบอกไม่ติด เราก็บอกเขาเลยถ้าอย่างนั้น ขอนำเสนอนัดวันวางมัดจำเลยให้คุณลูกค้าเลือกวันมาว่าจะเป็นวันไหน ช่วยดูปฏิทินให้เลยนะคะเพราะว่าเราจะได้นัดผู้ขายให้เลย
ค่ะ
คือเราต้องปิดจบไงเราเป็นเพียงแค่เหมือนกับ เรายังอ่อนโยนไปอีกนิดนึงอ่ะไม่กล้าพอที่จะปิดตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คนบางคน ต้องการให้คนนำ คนบางคนต้องการให้ใครที่ปิดเลย
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าการตัดสินใจเขาจะไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ถ้าจากพี่ฟังพี่ว่าเขาโอเคแล้วล่ะเพียงแค่เขายังไม่ take action
ค่ะ
ก็ทำให้เขา take action ก็แค่นั้นเอง
อืม แล้วถ้าเขาบอกว่าให้คุณแม่ตัดสินใจน้าก็ควรจะขอเบอร์คุณแม่โทรคุยเลย
ติดที่ประเด็นอะไร
คุณแม่ยังไม่ได้ต่อรองค่ะ <chuckles>
ถ้าอย่างนั้นก็ต่อรองมันไม่ได้อยู่ที่ตัดสินใจถูกไหม
ค่ะ
แยกกันนะการตัดสินใจกับการต่อรอง
อ๋อค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
การตัดสินใจแสดงว่าเขาตัดสินใจแล้วแต่เขายังเหลือแค่ราคาประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้ประเด็นไม่ใช่ชอบไม่ชอบแต่ประเด็นมันอยู่ที่ราคาใช่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คุยตรงๆเลย
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นนายหน้าคุณลูกค้าจะให้เรา support เรื่องอะไร
ค่ะ
เราก็เปิดช่องให้เลย
อืมค่ะ
เปิดช่องให้เลยแค่นั้นเอง แล้วพี่ดูแล้วเขาก็ไม่ใช่นักต่อรองที่เก่งด้วย
<chuckles>
ก็แค่แบบขอให้ฉันได้แตะเป็นธรรมเนียมอ่ะ
อาๆใช่ใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้น <chuckles>
แล้วฉันก็จะรู้สึกดีมากอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles>
แล้วเขาก็จะรู้สึกเย้ฉันทำได้แล้วอ่ะ รู้สึกว่าอาการเขากับนายหน้าตอนนี้พอกัน ไม่ค่อยกล้าเล่นไม่กล้าเล่นที่จะไอ้จุดนั้นอ่ะไม่กล้าลงไปไอ้จุดที่ต้องการจะไปอ่ะ
<chuckles> ค่ะครั้งแรกค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นเราไม่สนเลยเราต้องกระโดดใส่เลยแล้วก็เล่นใส่เลยพาเขาลงเล่นด้วยเลย
อ๋อค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
พอนึกภาพออกยัง
พอนึกภาพออกค่ะ
ไม่งั้นมันจะลากกันไปอย่างนั้นแหละ
อาใช่ค่ะ
เสียเวลา
ใช่ค่ะ
สรุปคือปิดจบ
ได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
ลองทำดูแล้วก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าได้แบบโดดได้กว้างไกลมากเลยแล้วเราก็จะโดดมาแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราโดดมาจุดนี้ได้ยังไงเราโดดลงบ่อแบบนี้ได้ยังไง เราโดด ลงเหวแบบโดดสระโดยที่มันเป็นสระน้ำที่สูงมากอ่ะเหมือนเรากระโดดเล่นน้ำอ่ะที่เรากระโดดจากที่สูงมากแล้วลงดิ่งลงน้ำเนี่ยเฮ้ยฉันโดดได้ยังไง
ค่ะ
เราต้องกล้าโดดแล้วก็เอาดึงเขามาโดดเล่นกับเราเลย
ได้ค่ะ
เพราะเขาก็ไม่ได้เก่งกาจเลย
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ